ครับวันนี้NATCHA Channel นัชชา มาลูกนัชชา นี่
อ้าวถูกมากเลย
อัน <laughs> ร้อนตูดร้อนตูด <laughs> ร้อนตูดมากเลย นี่นะครับ วันนี้นัชชามาเที่ยวอยู่ไหนลูกสะพาน
ค่ะ
ตากสิน
แบบนี้
มหาราช ที่ไหน
หาตรงนู้น
จันทบุรีโอ้โหสวยไหมลูก ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนะคะที่กว้างใหญ่มาก ประมาณ หนึ่งกิโล นี่นะครับ ก็จะ ทั้งมีสองฝั่งใช่ไหมลูก
ใช่
สวยไหมนู้น ฝั่งนู้นสุดลูกหูลูกตานะครับ อันนี้เราจะเราหนูถ่ายรูปหรือยัง โอ้ยร้อนตูด ไหน
บนถนนสิ
นั่งนั่งไปนั่งฝั่งนู้นสิ นู้นนะลูก โอ้โห แม่น้ำ นู่นนู่น
แม่ด้วย
สวยกันสวยสวยสวยโอเค ไปแล้ว นะดูนัดไหนไหนภูเขาอยู่ตรงไหน ฮะ ภูเขาอยู่ตรงไหนลูก
อืม
ไม่รู้นู่นเห็นภูเขา
ไหน
นู่นนะภูเขา
ภูเขา
ใช่
ใช่
นู่นทะเล
ภูเขา
เออ นี่โอ้ยร้อนตูดร้อนตูดร้อนตูด สวย โอเค โอ้นัด นัดดูกล้องลูก
แม่ล่ะ
แม่เขา แม่ไปเอาของกินวะนัดดู โอ้โห
เค
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห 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 ตำรวจไหมก็เป็นสถานที่ที่สองที่นัดมานะครับนะตรงนี้ที่อะไรนะหาดคุ้งวิมานนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับปื๊ด โอ้โห โน่นนัด ไหน เล่นน้ำไหมลูก เล่นน้ำไหม
เล่น
เล่น มันเล่นได้เหรอ
เล่นได้
เล่นได้เหรอ นี่
เล่นได้
โอ้สวยไหมน้ำสวย แล้วเราไปโน่นมันมีหาดตรงที่เล่นตรงโน้นลูกไปไหม นี่มาดูมาถ่ายรูปด้วยไหม นี่ก่อนหาดที่สองนะ ไปแล้วบ๊ายบายคลิปบ๊ายบายคลิปหน่อยอาจารย์